หลายคนอาจจะเห็นภาพแล้วนะคะ มีชายชาวต่างชาติมาแชร์คลิปลงในทวิตเตอร์เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเอาไว้ เขาไปล่องเรืออยู่กลางทะเล ปรากฏว่าผมเนี่ยตั้งชี้ฟูขึ้นไปหมด หลายคนบอกเห็นแล้วเป็นเรื่องแปลกๆ หลายคนบอกเห็นแล้วเป็นเรื่องขำ แต่แท้ที่จริงแล้วสุดแสนจะอันตรายค่ะ นักท่องเที่ยวเวียดนามกลุ่มหนึ่งออกมายืนบนดาดฟ้าของเรือนะคะ ขณะที่เรือนั้นแล่นอยู่กลางทะเล เพื่อที่จะดูปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา แล้วแต่ละคนเนี่ยก็พยายามใช้โทรศัพท์มือถือ ถ่ายเอาไว้อัดคลิปเอาไว้ แล้วก็หัวเราะค่ะ กับผมที่เห็นเนี่ยค่ะ มันตั้งชี้ฟูขึ้นไปบนฟ้าค่ะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าของทวิตเตอร์ที่โพสต์คลิปนี้ขำไม่ออกค่ะ โพสต์ข้อความบอกวิ่ง
อืม
อันตราย
ครับ
อันตราย
ครับ
ล่าสุดเพจของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรค่ะ บอกว่าเจอแบบนี้ให้หนีนะครับ อย่ามัวแต่เซลฟี่นะครับ
อืม
เสี่ยงจะโดนฟ้าผ่าเอา เพราะว่าผมชี้ฟูหรือผมตั้งขึ้น เกิดจากไฟฟ้าสถิตในอากาศ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดฟ้าผ่าในเวลาอันใกล้ วิ่งได้วิ่ง อันตรายนะครับ ไม่ควรอยู่กลางแจ้ง ให้หาที่หลบที่ปลอดภัยครับ
ครับ
ไฟฟ้าสถิตอ่ะ
คนที่ไม่รู
คนไม่รู้ก็ขำให้ญ่เลยอ่ะ
เนี่ย ก็จะขำ แล้วก็ในคลิปนี้ถ้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยหลายคนที่ทราบข้อมูลนี้เขาก็จะตกใจกันหมดครับเพราะว่าสัญญาณนี้คืออีกไม่นาน
ผมตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่
มันจะเกิดฟ้าผ่าอย่างที่อาจารย์เจตบอก
ครับ
ค่ะ
โอ้น่ากลัวนะฮะนี่เตือนภัยเอาไว้นะฮะรู้ไว้เป็น